อันนี้สวัสดีค่ะ อาหารหลักของบ้านนี่ก็นี่แหละค่ะ ตอนเช้าๆก็มีไข่นี่แหละค่ะ มีไข่นี่แหละค่ะ มีไข่ มี sausage มี muffin English toast ก็ว่ากันไป เสิร์ฟได้ค่ะ สุกนิดๆ พอได้เอา toast หรือ muffin dip dip จิ้มจิ้มแซ่บๆนะคะนะประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ English muffin toast อยู่ค่ะเนี่ยกำลัง toast ขึ้นอยู่ อาหารเช้า egg sandwich toast muffin ค่ะ Yummy sweetie อย่างที่ขาดไม่ได้ก่อนนี่แหละค่ะ ตามด้วยนี่แหละค่ะ coffee ค่ะ coffee coffee ขาดไม่ได้เช้าๆกับอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะพร้อมกัน coffee นี่แหละค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายก็ตัวนี้แหละค่ะ coffee cream นี่แหละค่ะ coffee cream นี่แหละค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะของหมัก ของสอนนะคะเนี่ยใส่ประมาณเนี่ยค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บเนี่ยประมาณเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยค่ะ เนี่ย
Hello, friends. In this episode, I will tell you an incredible story about how one family rescued a wounded fox, but after some time, the parents were shocked to find out the child
นารินเป็นไอ
house This time
อันนี้ลุก
serious adult look.
ลุกดัน
She said she wouldn't leave the fox here, and she was certainly not joking.
<laughs>
The nearest town was quite far away. We decided people would help him soon, but the fox was just laying there and staring into nothingness. It was evident that the animal was very sick. Once he even vomited on the floor of the car. When we finally reached the
เช้าๆก็จะประมาณนี้
smelled of medicinal herbs, whisked
เลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ มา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 ตามครอบครัวแม่บ้านออกไปช้อปปิ้งเนาะค่ะ ได้เวลาออกไปช้อปปิ้งอาหาร อาทิตย์ละครั้งกับแม่บ้านอเมริกาค่ะนารินใส่รองเท้าอยู่ อูอูอู อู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 ไปไปกันเลยค่ะ นาริน smile big smile for mommy some. Aww, too sweet. Let's go. Daddy start the car now.
Ready, ready, let's go, let's go, let's go, go. ถึงแล้วก็มาช้อปปิ้งด้วยกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่แม่บ้านมาถึงแล้วนะคะแหล่งช็อปประจำของแม่บ้านนั่นก็คือ Costco ค่ะ Costco Costco ไปกันเลยค่ะช้อปปิ้งกันเลยค่ะ
Gross. Yeah, ground beef.
Daddy, so you know I don't want more squishy.
ช็อปแล้วก็เดินทางกลับบ้านสิคะได้ของแล้วตามใจแล้วก็กลับบ้านค่ะ เอาของเข้ารถเลยเนาะค่ะเนาะออกมาตะวันตกดินพอดี Here you go, lovely. Grab that. Thank you. ครอบครัวอาหารเย็นวันนี้หลังจากช้อปปิ้งมาก็จะทำนี่ค่ะลาบเนื้อสุกนะคะ ลาบเนื้อสุกตำแตงค่ะ ง่ายๆน้องณลินอยากกินข้าวเหนียวว่าซั่นแม่บ้านจะหาซื้อมะละกอบ่ได้ไปค่ะบ่ได้ไปร้าน Asian Market เลยเอามักแตงมาตำแทนแล้วก็ทำลาบเนื้อ ข้าวเหนียวแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวขอตัวจัดแจงทำอาหารเย็นให้เรียบร้อยกันเนาะค่ะเพื่อนๆ Looking good, looking good.
เรียบร้อยค่ะลาบเนื้อในต่างแดน ผักมีแค่นี้ก็ได้ใส่แค่นี้ค่ะ ไปแบบรีบๆเนี่ยค่ะแซ่บหอมมากเลยหอมข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วคั่วเองนะคะนี่เลยได้แล้วค่ะ ทำลาบเนื้อแล้วก็รีบมาทำมาตำแตงค่ะ อาหารจานที่สอง อาหารจานที่สองของวันนี้ค่ะตำแตงค่ะตำแตงหนึ่งข้าวเหนียวนะคะเนาะ มักแตงก็ยาวยาวยาวคักยาวแน่ แตงยาวนี่ตำแซ่บกว่ามักแตงสั้นค่ะ ได้แดดดิ
Mm-hmm.
ตำกันเด้อค่ะเด้อ หอม อาหารเย็นนี้เรียบร้อยค่ะนั่งกินได้นะคะมามามาค่ะลาบหมูเอ้ยลาบเนื้อตำแตงข้าวเหนียว นั่นน่ะ
Such a rare item
พลังหน่อยของมักพุ่นน่ะเอ้ย ขอตัวนั่งกินก่อนเด้อค่ะเด้อมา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 ซอยค่ะซอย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 เนี่ยค่ะยุบเนี่ยค่ะ
But a weird quirk of HP that you might not have noticed links the Iron Golem and the Collected Giant. You see, even though this secret mob towers over the Golem, both actually have the same health of 100 points. The Giants can't even do that right. As soon as you hoe a dirt block and turn it into farmland, then all of a sudden you're not able to place ladders or torches along the side.
มันมีกินข้าว
But even though that's true, you still could do this with signs.
ตั้งทุ่มหนึ่งหิว
As you can see right here, you can type your favorite message on it, you can
Before losing any hearts. And that extra prep makes all the difference. Smelting items in a furnace can be a surprisingly good way to get experience, especially when partnered with cactus and bamboo farms to essentially automate the process. While those are good long term, if you're only going to smelt one item, the best one to put in the furnace is
อันนี้บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบา
yielding 2 experience points over developer and scrap.
ย ขอกินข้าวกันนะคะบาย
Toggle vista between